เรื่องของประกาศในแอปพลิเคชัน Line นะครับ ครั้งนี้จะมา แนะนำบนระบบปฏิบัติการ iOS กันก่อนก็คือบน iPhone นะครับ ประกาศใน Line เนี่ยผมเองก็เจออยู่บ่อยๆ แต่ไม่ค่อยได้บ่อยมาก ก็จะมีบางกลุ่มที่เขาปิดประกาศ แต่ผมเองยังไม่เคยสร้างประกาศเลย เมื่อเช้าวันหนึ่งในบริการหมอคอมนะครับ มีสมาชิกโทรมาบอกว่า ทำไมเอ่อ ลบประกาศออกไปไม่ได้ กดไม่แสดงกดย่อกดอะไรประกาศก็ไม่หายไป จะเอาประกาศออกไปได้อย่างไร ผมเองก็ต้องบอกเลยว่า เออ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ แต่ก่อนอื่นครับ สร้างประกาศยังไงครับ อืม สมาชิกแนะนำวิธีการสร้างประกาศให้ผมก่อนเลยด้วย อืม อ่า ดังนั้นตอนนี้ผมเปิดแอปพลิเคชัน Line บน iPhone มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เข้าไปในกลุ่ม ไอ ที Freestyle
กลับปุ่ม ไอ ทีฟรีสไตล์สองร้อยสามสิบเจ็ด
อ่ะก็ขออนุญาตคนในกลุ่มด้วยนะครับ ที่ผมเองมีแต่แปะไม่เคยได้มาตอบคำถามอะไรเลย พอเข้ามาในกลุ่มแล้วผมสมาชิกบอกให้ผมอ่ะ
วิดีโอช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความ
เขียนข้อความอะไรลงไปที่จะประกาศ
ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้
ในในช่องป้อนข้อความปกติเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ป้อนคำบอกเนาะ
ขอขวดลบ
อ่า ประกาศประกาศ ตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิกประกาศอยู่ ก็เลยขออนุญาตตรงนี้ในการ ทำประกาศที่อาจจะกวนรบกวนเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ
แทรกประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิกประกาศอยู่ก็เลยขออนุญาตตรงนี้ในการทำประกาศที่อาจจะรบกวนเพื่อนๆในกลุ่มนะครับขอบคุณครับแล้ว
แต่ ก็ครับผม ก็กดส่ง
ชอช้างส่งปุ่ม
อ่ากดกดส่งไปปุ๊บ
แต่สองครั้งบนหน้าจอเพื่อแสดงปุ่มบันทึกข้อความข้อความเสียง
แล้วเมื่อเราส่งข้อความนั้นไปแล้วเราจะทำให้เป็นประกาศจริงๆครับก็ปัดซ้ายย้อนกลับมา
เลือกสติ๊กเกอร์ช่องข้อความแสดงเมนูบุประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสิบห้าประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิก
นี่ครับ ตัวนี้นะครับสมาชิกบอกให้ผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองครั้งไว้หรือหนึ่งนิ้วแตะสามครั้งผมก็บอกหนึ่งนิ้วแตะสามครั้งได้ไหมก็น่าจะได้ตึกตึกตึก แล้วเมนูตามบริบทก็จะขึ้นมาด้านล่างเนี่ยครับ
สุดยอดปุ่ม ลบส่งไม่ให้เลือก
เนี่ย
นอลิงปิดทิ้งเมนูตามบริบทปุ่ม
เนี่ยครับก็ขึ้นมาก็ปัดซ้ายไปหาเมนูที่ชื่อว่าประกาศ
จัดภาพประกาศปุ่มโน้ตรอเรือ
เนี่ย เรา
ขอลบส่ง
เดี๋ยวนะครับ
ลบรอเรือข้อความเสียงปุ่มขอไข่
เนี่ยอันนี้หลุดไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
ประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิกประกาศอยู่ก็เลยขออนุญาตตรงนี้ในการทำ
หนึ่งนิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึก อ่า
ขอไข่ปิดทิ้งเมนูตามบริบทปุ่ม
แล้วเราก็ปัดมาหาคำว่าประกาศ
จัดภาพปุ่มประกาศปุ่ม
อ่าก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งประกาศไปเลยปึ้ง เรียบร้อย
ประกาศประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิกประกาศอยู่ก็เลยขออนุญาต
ประกาศนี้ก็จะไปอยู่ด้านบนอ่ะผมไปอยู่ที่ปุ่มกลับ
กลับปุ่ม
แล้วปัดขวามา
ไอทีฟรีสไตล์สองร้อยสามสิบเจ็ดค้นหาแชร์ปุ่มโทรปุ่ม
ขวามา ขวามา ขวามา
เมนูในห้องแชร์ปุ่มประกาศประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิกประกาศอยู่ก็เลยขออนุญาตตรงนี้ในการทำประกาศที่เปิดรายการประกาศปุ่ม
ขวามา นี่ครับ แล้วเราปัดขวามาทีนึง ก็จะมีเปิดเนี่ย
ประกาศเปิดรายการประกาศปุ่ม
เปิดรายการประกาศสมาชิกบอกว่าทำเนี่ยเข้าไปตรงนี้ยังไงก็ตามหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ ที่ปุ่ม
ประกาศเปิดรายการประกาศปุ่ม
เปิดรายการประกาศที่อยู่ต่อจาก
ประกาศประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิก
เนี่ยประกาศนี่ครับคือมันจะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยที่ด้านบนสุดของหน้ากลุ่มนั้นๆเลยอ่าเราก็ปัดขวามาที่
เปิดรายการประกาศปุ่ม
เออลืมบอกไปสื่อนี้เป็นสื่อเสียงอย่างเดียวนะครับทำเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver เพื่อนผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนคนตาบอดคนสายตาเลือนลางเท่านั้นนะครับ อ่าเราก็มาที่
ประกาศเปิดรายการประกาศ
เปิดรายการประกาศอ่าถ้ากลุ่มนั้นทำประกาศไว้หรือแนะนำว่าอย่าไปลบประกาศของของกลุ่มองค์กรเนาะแต่ว่าลบประกาศที่ตัวเองทำอ่ะอืมอ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ปุ่มนี้
ประกาศเปิดรายการประกาศ
เปิดรายการประกาศปึ๊บ
เลือกอยู่ปิดรายการประกาศ
อ่าแล้วเราปัดซ้ายมา
ย่อปุ่ม
ย่อ
ไม่แสดงอีกปุ่ม
ปัดซ้ายมาอีกก็มีไม่แสดงอีก ลองกดไม่แสดงอีกมันหายไปครับมันหายไปจริง แต่เมื่อลบห้องแชทและกลับเข้ามาใหม่มันก็ขึ้นประกาศประกาศอีกคือมันไม่ได้ลบจริงครับให้ปัดซ้ายย้อนกลับไปที่ไม่ปุ่มเนี้ย
ย่อปุ่ม
ย่อไม่ต้องนะไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจปัดปัดซ้ายอีก
ไม่แสดงอีกปุ่ม
ไม่แสดงอีกก็ไม่ต้องไปสนใจเขาให้ปัดซ้ายมา
ประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิกประกาศอยู่ก็เลยขออนุญาตตรงนี้ในการทำประกาศที่อาจจะรบกวนเพื่อนๆในกลุ่มนะครับขอบคุณครับนายหมอคอมสิทธิโชคไม่มีการทำงาน
ให้ปัดซ้ายมา ต่อจากไม่แสดงอีกนั่นนะครับปัดซ้ายมาจนเจอข้อความที่ คุณเป็นคนประกาศ อ่าที่ ข้อความที่เป็นข้อความตัวประกาศนั่นนะครับ เนี่ยต่อจากตรงนี้นะ
ไม่แสดงอีกปุ่ม
ปัดซ้ายมาเจอไม่แสดงอีกปัดซ้ายอีก
ประกาศประกาศตอนนี้กำลังทำสื่อการเรียนการสอนการยกเลิกประกาศอยู่ก็เลยขออนุญาตตรงนี้ในการทำประ
เนี่ยครับพอเจอข้อความแล้วให้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ไม่แสดงอีก
เนี่ยมีไม่แสดงอีกปัดขึ้น
ยกเลิกประกาศ
มียกเลิกประกาศตัวนี้ครับหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
สั่งทำงานค่าเริ่มต้น
เนี่ยหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ไม่แสดงอีกยกเลิกประกาศ
เรามาแตะที่ปัดขึ้นหรือปัดลงจนเจอคำว่า
สั่งทำยกเลิกประกาศ
ยกเลิกประกาศครับพอเจอยกเลิกประกาศแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตึก
การทำงานที่ทำยกเลิกประกาศ
และประกาศนี้ก็จะ
เมนูในห้องไม่แสดงอีกปุ่ม
อ่านี่ครับเดี๋ยวนะครับ
ไม่แสดงอีกปุ่มเมนูในห้องโทรปุ่มค้นหาแชทไอทีฟรีสไตล์สองร้อยสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองออกไปนะ
กลับปุ่ม
อ่ากลับปุ๊บ
กลับ แชทปุ่ม
อ่า
เครือข่ายซื้อขายสลากไอทีฟรีสไตล์เข้าร่วมวันนี้กลับปุ่ม
นี่นะครับ คือขายซื้อขายสละเนี่ยครับตอนนี้
ไอทีฟรีค้นหาแชทโทรปุ่มเมนูในห้องวันนี้
เนี่ยไม่มีแล้วนะครับประกาศประกาศที่อยู่ด้านบนสุดเราก็ได้นำออกไปเรียบร้อยแล้วอ่าก็คือยกเลิกไปแล้วแต่ว่าถ้าเป็นประกาศที่ไม่ใช่ของเราประกาศแล้วมันเป็นประกาศที่ยังมีความจำเป็นอยู่อย่าไปลบของเขานะครับให้แอดมินกลุ่มหรือเจ้าของกลุ่มเป็นคนลบเองแต่นี่เป็นความรู้ที่นำมาแบ่งปันกันเพราะบางคนไปสร้างประกาศแล้วเอเพื่อนบอกให้ลบออกสิยกเลิกออกสิ ยกเลิกหรือลบยังไงบน iOS ทำแบบนี้แต่เดี๋ยวบน Android เออเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาทำให้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็เป็นความรู้ที่สมาชิกบอกว่าแนะนำเขาลบยกเลิกประกาศได้แล้วใน Line เนาะก็ หมอคอมช่วยทำเป็นสื่อเพื่อให้เพื่อนๆที่อาจจะไปสร้างประกาศแล้วแล้วแล้วยังยกเลิกประกาศไม่เป็นเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ทั้งสร้างประกาศแล้วก็ยกเลิกประกาศไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับผมสีโชคบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับหวังว่าจะมีความสุขในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ